ออกโรงป้อง แต๊งค์พงศกรลูกเลี้ยงกร ฟาดกลับชาวเน็ต แฮชแท็กมีกรไม่มีกู ลั่นไม่ได้เหยียด 14 ล้านเสียง ออกโรงป้อง แต๊งค์พงศกรลูกเลี้ยงกร ฟาดกลับชาวเน็ต แฮชแท็กมีกรไม่มีกู ลั่นไม่ได้เหยียด 14 ล้านเสียง กลายเป็นดราม่าขึ้นมาเมื่อพรรคก้าวไกลเชิญพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาล แต่แล้วต้องเจอกระแสตีกลับจากโลกออนไลน์ที่ไม่เห็นด้วยการดีลครั้งนี้ ก่อนเกิดแฮชแท็กมีกรไม่มีกู เมื่อประชาชนจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับการดีลครั้งนี้ ก่อนที่เวลาต่อมาทางก้าวไกลต้องออกมาแถลงขอโทษ พร้อมล้มเลิกการดีลดังกล่าว ล่าสุดแต๊งค์พงศกรในฐานะลูกเลี้ยงของนายกรได้ออกมาเคลื่อนไหวข้อความไอจีว่า อย่าทะเลาะอย่าตอบโต้กับผู้ที่มีสติปัญญาอ่อนด้อยกว่าเรา พร้อมแคปชั่น เป็นกำลังใจให้คนที่ตั้งใจทำงานครับ แฮชแท็กคนที่เขาหวังดีต่อประเทศชาติจริงๆ ก็ไปด่าเขาอยู่ได้ โพสต์นี้กลายเป็นข่าวก็เริ่มมีทัวร์มาลง แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงคนส่วนมากนะ แล้วก็ไม่ได้เหยียดเสียงของคน 14 ล้านคนแน่นอน ผมหมายถึงคนบางคนที่ไม่มีเหตุผล แขวะหรือแซะ โดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริง บางคนก็นอกเรื่องไปแขวะเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง เพราะงั้นอย่าร้อนตัวกันไปเลยครับ หลายวันก่อนผมยังแสดงความยินดีกับก้าวไกลอยู่เลย อยากเห็นประเทศพัฒนาก้าวหน้าเหมือนกับทุกๆคนครับ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิ คุณกรณ์เก่งธุรกิจก็ให้คุณกรณ์ไปบริหารธุรกิจที่บ้านค่ะ อดีตทำอะไรไว้คนเขาจำ เก่งแค่ไหนแต่เป็นส่วนหนึ่งของการแช่แข็งประเทศเกือบ10 ปี คุณกรณ์เคยขอโทษอดีตที่เคยเข้าร่วมกปปส.อย่างเป็นทางการหรือยังคะ ไม่นับเรื่องการสนับสนุนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเมื่อสมัยที่แล้วอีก เบื่อติ่งส้มไม่ร่วมก็ดีแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ จ้า คนปัญญาสูงส่ง 200,000 กว่าคน อย่ามั่นค่ะสลิม บางทีก็ไม่เข้าใจ หัดใช้ความคิดที่มี คิดวิเคราะห์แยกแยะกันบ้าง อย่าพวกมากรากไป ตกเหวตายกันทั้งคณะ สิ่งต้องแก้ไขและปฏิรูปเป็นอย่างแรกคือเรื่องการศึกษา